งานสารทเดือนสิบเนี่ยมีหลากหลายกิจกรรมนะครับกิจกรรมตามประเพณีที่สืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานอย่างชิงเปรตนี่ก็มีแล้วก็มีกิจกรรมในเชิงกีฬาด้วยนะครับเพราะว่าทางสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยเขาจัดมาต่อเนื่องเจ็ดปีแล้วนั่นก็คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสมาคมชาวปักษ์ใต้คัพนะครับเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีของสมาคมแล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนมีใจรักกีฬาห่างไกลจากยาเสพติดรวมถึงเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความรักษาความสามัคคีของบรรดาชาวใต้ที่มาทำงานต่างถิ่นกันด้วยครับ
ครับ อา
ในการแข่งขันฟุตบอลสมาคมชาวปักษ์ใต้คัพครั้งที่เจ็ดเนี่ยนะครับมีนักเตะร่วมลงฟาดแข่งกันทั้งหมดสามสิบสองทีมแต่ละทีมก็จะมาจากสมาคมแล้วก็ชมรมต่างๆของชาวใต้ซึ่งนักฟุตบอลที่มาลงแข่งเนี่ยต้องเป็นคนใต้นะหรือถ้าตัวเองไม่ใช่คนใต้เนี่ยพ่อแม่ต้องเป็นคนใต้ฮะ
อืม อา
แต่ที่สำคัญคือจำกัดอายุ
ครับ
ไม่ได้จำกัดว่าห้ามเกินนะแต่ห้ามต่ำกว่า
โอ้โฮ
ห้ามต่ำกว่าอายุสี่สิบฮะคือเรียกว่าแต่ละท่านนี่ก็รุ่นใหญ่เป็นหนุ่มใหญ่กันแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าทักษะลีลาแต่ละทีมนี่ไม่ธรรมดานะเขาดวลแข่งกันอย่างสนุกสนานเลยจนทีมภาคในสนามเนี่ยต้องคอยประกาศเตือนเป็นระยะระยะว่าระวังแข้งขาระวังสุขภาพกันด้วยแต่ละคนนะ
อา อา ต้องคอยปรามกันด้วยนะ
ใช่นะ
อา
ทีนี้พอแข่งเสร็จเนี่ยได้ทีมชนะเลิศทีมรองชนะเลิศแล้วเขาก็มีพิธีมอบถ้วยรางวัลรวมถึงมอบโล่รางวัลให้แก่อดีตนักกีฬาทีมชาติชาวใต้ซึ่งเป็นผู้สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยนะครับ ส่วนทางด้านคุณอารีไกรนราเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันก็บอกว่ากิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสมาคมชาวปักษ์ใต้คัพครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จัดขึ้นก็เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะชาวใต้ด้วยกันส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสนับสนุนให้เยาวชนรักกีฬาห่างไกลจากยาเสพติดรวมถึงเป็นหนึ่งในกิจกรรมของประเพณีวันสารทเดือนสิบที่สมาคมก็จัดมาอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
วันนี้วันที่สามสิบกันยาเป็นวันที่ตายายขึ้นมานะครับ และเราก็แข่งฟุตบอลเพื่อรับตายายเป็นประเพณีเป็นวันสารทเดือนสิบ วันที่หกถึงวันที่สิบห้าที่สมาคมใหญ่ นะครับและวันนี้ก็มีการแข่งฟุตบอลเราแข่งกันทุกปีนะครับครั้งนี้ก็สามสิบสองทีมนะครับ อีกจุดประสงค์หลักเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวใต้
นอกจากนี้เนี่ยนะครับทางสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เขาจะจัดงานวันสารทเดือนสิบนะครับอย่างที่เมื่อสักครู่คุณอารีบอกไปก็คือระหว่างวันที่หกถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับจัดขึ้นที่สมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่กรุงเทพมหานครนี่แหละกิจกรรมเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่มหรสพการละเล่นเขาจำลองมาจากภาคใต้รวมถึงพิธีส่งตายายตามความเชื่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนเลยบรรดาพี่น้องชาวใต้ที่ไม่ได้กลับไปทำบุญตามประเพณีที่บ้านเกิดเนี่ย
ครับ ครับ อา
ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมที่สมาคมที่กรุงเทพได้นะครับในวันเวลาที่บอกไประหว่างวันที่
ครับ
หกถึงสิบห้า ตุลาคมครับ
อา เพราะฉะนั้นแวะกันไปได้นะครับ